Click on Zombie Apocalypse.
Welcome to BALDI's Basics in Education and Learning. That's me.
ว้าว นี่เราอยู่กันในยุคไหนแล้วเนี่ย โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ อยู่ผม BEAMCRAFT นะครับผม นี้เรามาอยู่กับเกม Pingu Basic in เอ่อ อะไรวะ เอ่อ อะไรวะ อ่านไม่ออก Claymation นะ and Math งั้นเหรอ โอ้โห วันนี้ครู BALDI เปลี่ยนไปนะครับ ขายาวแขนยาวผิดปกติ แล้วก็ถือไม้บรรทัดอันเดิมแต่หัวเป็นเพนกวิน ตัวเป็นเพนกวินนะครับผม เป็น pingu นะครับผมจากตัวเล็กมาเป็นตัวยาวซะแล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราไปเริ่มกันเลย อันนี้เป็น mod นะครับ ลืมบอก วันนี้มารีวิว mod นะครับ อะไรอ่ะ อ๋อ มีสองโหมด มีเก็บหนังสือเจ็ดเล่มกับ Infinity Mode ไม่มีทางจบไปเดี๋ยวเราจะเล่นกันทั้งสองโหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นโหมดธรรมดากันก่อน ว้าว
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
เฮ้ย พี่หลอกปะเนี่ย ตอนแรกๆผมเห็นเป็นครู BALDI ธรรมดาใช่ไหมครับท่านผู้ชม เฮ้ย โดนผี pingu หลอกซะแล้วนะครับ คุณครูกลายเป็น pingu นะครับ แล้วห้องเรียนก็เป็นสีดำสดใสนะครับ อ่า ดูแถบของข้างบนนะครับ ก็เป็นสี สีสีน้ำเงินนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ประตูนั้นเลยดีกว่า Claymation หนึ่งศูนย์หนึ่ง โค้ดหนึ่งเก้าแปดเจ็ด
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
ว้าว
Answer the three questions. Good one. Pro- You're doing fantastic. I can't believe it.
อ่า
You're incredible.
เสียงเสียงก็ยังดังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นเพราะผมเปิดเสียงเกมดังหรือเปล่า ก็ไม่ไม่ทราบเช่น กัน
You did great.
อ่ะได้รางวัล ละ
Come here and get your prize, a shiny quarter.
ถ้าเสียงครูพูดเป็นเสียงเพนกวินด้วย นี่ก็น่าน่า
Just click on it with the left mouse button to pick it up.
น่าจะฮา มากกว่านี้นะครับท่านผู้ชม โอเคได้เหรียญแล้ว ต่อไปครับ
Then, when you find something you can use it on,
ไปดู อันนี้เป็นหนึ่งเก้าหนึ่ง สามสองศูนย์หนึ่งสี่
right-click on the object with Problem one. One. Good one. Problem two. You're doing
มาครับมาเริ่มกันแล้ว ดูซิว่าครูเพนกวินของเราจะล่ายังไง นี่นะครับเสียงไม้บรรทัด มาแล้ว ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ ห้ามเข้าไปถ้าไม่ใช่นักเรียนไม่ทันแล้วครับ ช็อกโกแลตโต เก็บดิ โอเค เมาส์หันไวอีกแล้วเฮ้ยแผ่นซีดีเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรอ่ะ pingu anti hunting แผ่นซีดี เฮ้ยมันโอ้ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ไม่ไม่ไม่เคยดูในการ์ตูน pingu เลยให้ตายเลยนะท่านผู้ชม ขนาดตัวกระโดดเชือกเปลี่ยนไปอ๋อนี่มันห้อง ห้องห้องห้องไอ้นี่นี่หว่า ไปครับไปเก็บหนังสือกันต่อดีกว่า อ๋อนั่นเหรอไอไอตัวที่ยืนอยู่ข้างหน้าเราเมื่อกี้เป็นตัวนั่นเหรอ โอเคครับเล่มที่สองละ เอ้ยสามสามเลย โอเค ได้ยินเหมือนจะได้ยินเสียงไม้บรรทัดมาจากไหนโอ้ว้าวครูอยู่แถวนี้นี่เอง ไปครับไปต่อฮึบฟึบ
No running in the halls.
เฮ้ย
Fifteen seconds.
แล้วผมเคยใช้ช็อกโกแลตไปด้วยนะ โอเคจบครับ แล้วถ้าเกิดเก็บหมดจะเป็นยังไงผมเก็บหมดไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะท่านผู้ชม
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
ไม่ถ้าอยากรู้ว่าฉากจบ ฉากจบมันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าถ้าเก็บครบเจ็ดเล่ม แล้วผมก็ไม่ได้มีกำลังอะไรไปเก็บเจ็ดเล่มอะไรขนาดนั้นครับผม
That's me. All right.
แค่สามเล่มก็ตายแล้วนะท่านผู้ชมดูเมื่อกี้สิ
Welcome. Now it's time for everybody's favorite. I can't believe. Great job.
ให้ตายสิครับเก็บ เจ็ดเล่มไม่ได้เดี๋ยวเราไปเก็บเก้าเก้าเก้าเล่มกันได้ยังไง
That's good one. You did great.
Let's shiny quarter
Come here and get your prize. A shiny quarter.
โอเคครับเก็บเล่มที่สอง
Just click on it with the left. Problem one. Seven. I can't believe.
โอเคครับ
Good.
ให้ครูมาไล่กันอีกทีนึง อ่า เสียงมันนัดลงหลัง ไปตอนนี้เราไปข้างซ้ายบ้างครับขวาร้ายซ้ายดีครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นห้องไม้กวาดหรือเปล่าโอ้ชอนเดอะชิปใช่ไหมน่ะ มาได้ไงวะ pingu กับชอนเดอะชิปอยู่จักรวาลเดียวกันกันเหรอ นี่เป็นห้องตรงข้ามมีกระจกด้วย เฮ้ย กระโดด ครูอยู่ข้างหน้าแล้วครับ อ๋อ ไอจากจากไอเด็กผู้หญิงกระโดดห้าครั้งเป็นไอตัวผู้ชายในสามครั้ง ไอได้เท่าไหร่ว่างงไปหมดละ อ้าวคิดเลขผิดซะด้วย เกมนี้ยิ่งทำให้ผมเหวอคณิตมากขึ้นนะครับผมจากที่ไม่นี่ ถ้าผมออกไปผมโดนแน่เลยผมต้องจู๊กก่อนไหม ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ครูอยู่ทางนู้น ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปเก็บช็อกโกแลตข้างหน้า ใช่ไหมมีไหมช็อกโกแลต ไม่มี ผมซื้อก่อน ฉันกันไกลกันไกล เออ ดีนะยังจำได้อยู่ว่าอะไรใช้เป็นอะไรท่านผู้ชม ไปครับ ผมไปเก็บ โอ้ย ผอมา
No running in the halls.
อ๋อ ไม่ทันแล้ว อ๋อ ผอ ผอไม่น่าไปอย่างงี้
Fifteen seconds. Detention for you.
ไม่เบอร์อยู่เลย
When will you learn?
ว้าว มี pingu มี กัมบี้ มอฟ อ๋อ การ์ตูนหลายเรื่องมารวมกันเลยนี่หว่า The Amazing Adventure of Mob Shaun the Sheep ก็ไอ้นี่ ครูอยู่ไหน ห้องนี้เก็บไปแล้ว ไปแล้วครับ ต้องหาเล่มที่สี่ให้เจอ เฮ้ย แผ่นซีดีใช่ไหมเนี่ย เก็บไปก่อนแล้วเราไปหาโทรศัพท์กันนะครับ โทรศัพท์อยู่ทางห้องไอ้นั่นแหละ ครูอยู่ข้างหลัง โอ้ย ผอก็อยู่ข้างหลังสวยนะ สามสิบวิ
No entering school faculty only rooms in the hall.
ตายแน่ท่านผู้ ชม
Thirty seconds.
อ่า เดี๋ยว เรามามาดู
Detention for you.
ทำความรู้จัก กับตัวละครโอ้โห
When will you learn?
ไม่ทันแล้วครับ สิบเจ็ดวิ ผมจะอยู่รอดได้ยังไงกัน อืม ภาพโคตร โฟร์ เค เลย ภาพโคตร โฟร์ เค เลยท่านผู้ชม ผมขออนุญาตปรับเมาส์นิดนึง
That's me.
มีสตอรี่ด้วย ผมไม่อ่านแล้วครับ อ่านไม่ออก โอเค เดี๋ยวเราเล่น main mode กันอีกสักรอบนึงแล้วกัน อ่ะ ก่อนเราจะไปดู Infinity กัน นี่ไง ครูแปลงร่างครับผมจากครู
Oh, hi.
BALDI นั่นไง กลายเป็น pingu
Welcome to my schoolhouse.
เฮ้ยผีหลอกปะเนี่ย ผีเพนเพนกวินสิงปะเนี่ย เนื้อเรื่องมันอะ
Now it's time for everybody. Good one. I can't believe it.
โอเค
You're great job.
ถูกทุกข้อครับ
That's right. You did great. Come here and get your prize.
อ่ะเหรียญเหรียญ เหรียญ
A shiny quarter.
ไปครับ หนังสือเล่มที่สอง
Just click problem one. Good one. Problem two. Good one.
มาครับ ได้สองเล่มครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่เล่มที่สามกันอยู่เลยนะครับผม สถิติของเกมนี้นะครับ ยังไม่ได้เล่มที่สี่เลย ไปครับ เออ ข้างหน้ามีเหรียญครับ โอ้ย <laughs> เจอช้อนเดอะชิป พออพออดีนะ ไม่ได้กดวิ่งเมื่อกี้วิ่งหมดละ ไปครับ เก็บเหรียญ เอาไปซื้อโซดาช็อกโกแลต สวยแล้ว ได้ยินเสียง นั่นไง โอ้โห โอเคครับ กันไกลอยู่นี่เอง เอ่อ อ๋อ มันเป็นสองไม่ใช่ลบสองให้ตายเลยนะท่านผู้ชม ผมคิดเลขเว้ยแล้ว กรรไกรกรรไกรกรรไกรเก็บสิโว้ย เก็บสิเฮ้ย มันมา มันมาใกล้ๆแล้วเก็บ ใช่ไหม
I see you.
อุ้ย ผลักไปหาครูนี่หว่า โอ้ตาย ตายสิครับ ไม่ตาย
That's me.
อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อ Infinite Mode นะครับ มันไม่มีทางจบนะครับ อ่ะ มาดูกันจะเป็นยังไง เก็บไปเรื่อยๆนะ คือยังไง
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
โอเคครับ
Now it's time for everybody's good one.
คิดเลขกันเหมือนเดิมทุกอย่าง ครับ
I can't believe it. You're you're doing fantastic.
อ่า อ่าดูที่จะเป็นยังไง
You did great. Come here and get your prize.
อ่ะได้เหรียญเหมือนเดิมครับ
A shiny quarter. Just click on it with the left. Problem one. Six. You're doing fantastic. Great.
อ่ะโอเคครับ ดูกันว่า เก้าเก้าเก้า เล่มจะเป็นยังไงครับ เก็บไม่มีสิ้นสุดเลย โอ้หรืออะไรยังไง เราต้องมาติดตามชมกันในเกมนี้นะครับ ไปครับ ตานี้ผมเลี้ยวขวาครับ ไปครับ ไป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  ไปเอาช็อกโกแลต ไปเอาช็อกโกแลต ไปช็อกโกแลตโตะ ปื๊บไปเลย นี่ครับ เจอแผ่นซีดีครับ เราต้องไปหาห้องที่มันมีโทรศัพท์อะทางไปโรงอาหารไม่รู้ทางไหน
I wanna play with someone.
โอ้โหย
Go. One, two. Wow, that's great.
ให้ตายเลยครับ โคตรขัดขวางเลย ไปทางไหนดีอะ ไปทางนี้กว่า ปึ๊บ
I am coming, ready or no, here I come.
ไม่นะ เราเจอมันอีกแล้ว ปึ๊บ ข้างหน้าครับเป็นนาฬิกากับเหรียญ เอาเหรียญมาก่อนแล้วกัน นะครับ เพิ่งเจอแค่สองเล่มเองครับท่านผู้ชม ยังไม่ยังไม่ได้เล่มที่สามเลย โอ้ย ครูอยู่ข้างหน้า หน้าตู้โซดาซะด้วย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ โอ้โอ้ ขอบคุณที่ผลักกันเพื่อน ฟึบ นี่มันห้องเดิมนี่หว่า งั้นไปห้องนี้ดีกว่า โอ้ เดินช้ามากครับ ยังไม่ได้เก็บ stack เลย
I don't like that.
ไม่ใช่ stack ดิ แต่มีหน้า เสียงผอครับ ผอจะเข้ามาไหมเนี่ย เสียงผีปากหมดไปแล้ว โอเค วนกลับมาที่เก่า ห้องนี้มีสมุด ใช่ไหม โอเค ไปเก็บสมุดกัน ครับ โอเคครับ โจทย์นี้ง่ายอยู่ไม่ผิดนะครับ อ่า ได้สามเล่มแล้วครับท่านผู้ชม ดูครับ เล่มที่สี่จะได้หรือเปล่า อันนี้เป็นโรงอาหารหรือเปล่า ถ้าเป็นโรงอาหารผมจะรีบเข้าไปซื้อของ เข้าไปเก็บช็อกโกแลตโอ้ย ตัวอะไรเนี่ย เขียวๆ อยู่ดีๆก็วาร์ปกันมาเฉยเลย ได้แล้วครับ โซดา เอ้า ผมกดรัวไป เปิดใช้ไปแล้ว เอ้า นี่ไง เจอโซดาฟรี ฟิว ไปแล้วครับ ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี ช็อกโกแลตก็ไม่ได้เก็บ เจอไอ้เขียวๆนี่ครับ ว้าว ถุงเท้า เอาใช้ไปแล้วครับ ถุง ถุงเท้าบ้าอะไร รองเท้า เอ่อ เอ่อ โอเค มันทำให้ผมลนครับ ลน ลนแล้วคิด คิดเลขเหวอ อุ้ย โอ้ โอ้ ตกใจหมด ได้สีเลยมั้งครับท่านผู้ชม
In education and learning. That's me.
That's me อ่ะ เดี๋ยวผมจะจบกันเท่านี้ไว้ก่อนนะครับ สำหรับ Pingu Basic in เอ่อ Claymation Claymation and Math งั้นเหรอ น่าใช่นะครับผม อันนี้เป็น mod สำหรับ พี ซี เช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ลิงก์ที่ description ใต้คลิปนะครับ จะมีลิงก์ตัวดาวน์โหลดเกมนี้นะครับ อ่า ไปเล่นนะครับ ก็รีวิวกันคร่าวๆแล้วนะครับ ผู้สร้างนะครับ mod โดย เอ่อ มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ย เนี่ย ผมจะให้ดูตรงนี้กัน ผมอ่านไม่ออก มาดูเครดิตตรงนี้มันเต็ม อ่า เกม Music and Voice by Mika นะครับ Mechanical at Missman สิบสอง อ่ะ พออ่านออกอยู่ Billboarding Script from Unity Wiki เอ่อ บาบาแบแบแบบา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  นะครับ อ่ะ ที่เหลือก็อ่านไม่ออกแล้วกัน อ่ะ ก็จะทิ้งเครดิตไว้แล้วกันนะครับ ผมให้อ่านกันนะ ใครเป็นเจ้าของเครดิตก็ขอบคุณมากนะครับ ที่แปลงเกมนี้มาให้เราเล่นกันสนุกนะ สนุกนะครับ ไม่น่าเบื่อ อ่ะ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ไปนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า วู้